ไม่หยังละเก่ง
ก็มาหาหมอนี่ตัวจังมาโรงพยาบาลคันไปสอนก็ถือหวิงเท่านั้นละ เอาเงิน
อุ้ยขอบคุณค่ะได้ห้าสิบบาทค่ะค่ารักษาติค่ะ
ซื้อแฟบซักในสุดน่ะนะ ดำ ฉีเดียดสกปรกทุเรศ
เอาเหยียบขาบาดไปไงนี่อีกแล้ว
โอ้ย
ไม่ยังละยาย
ไอ้มึงมือตามึงตีนบาดคนยางมากเลยคือ
เด็กมาหยังเขามาเหยียบตีนคนเด้อ
หมอ
ไม่หยัง
เปิดคลินิกจากโมงเนี่ย
สองโมงเช้า
หมอไงมาเวลาไหน
สองทุ่ม
โอ้ย
แม่หยังเหมือนพักกันลูกเฮ็ดหยัง
ลูกไปหมอเงินวะ
ไปบ่ได้ได้ทำบัตรแล้ว
ทำบัตรกระเฮ็ดไม่ได้คือเอา
บักไหนได้หยังขี้ตาย
โอ้ยพยาบาลมาโหด
สิยาเมียดีๆแย่ศพเมีย
โอ้ยพยาบาล
ป้าโท
ไม่
ตาบอดบอดมีปัญหาอะไรก็มู
มาสร้างปิ่นแถว
เดี๋ยวกูกำบัดจุ๊บสามแก่จังปางแน่
โอ้ย
มึงบอกดีได้บอกน้ำคนมึงบอกดีกว่านี้เด้อ
เอา
เป็นหมอได้มึงเป็นหมาเด้อ
สี่ไปตัวทีบตัวแดนหรอกฮะเนี่ย
แต่กูมาซ้ำนี่ก็เสียเวลาเพราะแห้งเลยเลยแม่หนังกับเรื่องน้ำเขาเลยอ่ะ
หนังยังไหน
ปนนะยะคุณน่ะ
ตาบอดไปนี่เมียล้มมังน้ำเขาอยู่ตี
ปวดเหี่ยวได้บาดเนี่ยคุณหมอ
ไม่หยัง
ห้องน้ำอยู่ทางไหน
เลี้ยวไปทางขวาพูน่ะ
ทางขวา
เอาขวาพ่อใหญ่ขวาเอาไปจับขวาจับใส่เถอะเนี่ยโอ้ยน้อง
ขวาขวาขวา
โอ้ย
ลูกกูออกละบาด
เอาไม่ใช่นี่พันรู้ลูกแล้วฮะ จะฝ่ามันออกเอายัดเขาไหมหมอใหญ่ว่าท่านมาอยู่โอ้ยคนไข่จะว่าแนวไหนบุก
ขวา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 
โอ้ยกูบอกมาทางนี้แหละกูว่ายูเทิร์นมาทั้งพูน
มันคือลิงแต่ผมไม่
ไปทำไมไปเยี่ยวทำไม
เศร้าปวดแล้วล่ะ
ปวดคนซื่อๆนี่
เอานั่งนั่งพ่อใหญ่โอ้ยอย่าน้ำข้นไข่กับพองกันโอ้โอ้โถแพทย์หญิงพรทิพย์เจ้านี่แม่คุณหมอพรทิพย์คักๆสวัสดีครับคุณหมอพรทิพย์ครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยมาอย่าเป็นมาถือขี้นี้ค่ะ
เป็นหยังล่ะครับ
คือรถพิษสายยังไงก็บ่ฮู้ล่ะคะ
เป็นหยังครับ
รถสายบันไพมันจ่านี่แหละค่ะฉันนางมาลงมาหันล่ะค่ะ
เฮ้อ
โชเฟอร์นะคะ
เป็นหยังล่ะครับ
บ่ฮู้ว่ามาเซ็ตฉันนี่มาเซ็ตไผกับบ่ฮู้ค่ะฉันว่าท่านเฉียดไปจะเฉียดบ่ค่ะพิจารณาซอยฉันเนี่ย
ว่าต้องไปเฉียดเดี๋ยวครับคุณหมอใจดีครับ
ฉันขึ้นไปนั่งนะคะด้วยจรรยาบรรณหมอเฉยๆจังฉันเลยถามค่ะเพียงได้คะโชเฟอร์ครับรถนี่ไล่ได้ดีบ่ค่ะกลุ่มลูกกลุ่มตาบ่ลูกจะค้นฉันเลยมาจะสี่
ถามดี
ได้ตอบฉันมาอุ้ยครับรถนี่เป็นงานอดิเรกดอกว่าสั้น
ครับ
อาชีพที่แท้จริงของผมผู้จัดการธนาคารตัวพนา
โอ้โหบ่ธรรมดาตัวเถินครับคุณหมอ
ค่ะฉันเลยว่าอุ้ยขันผู้จัดการธนาคารเป็นหยังบ่ไปชุดธนาคารล่ะค่ะมาครับเลยหยังฉันเลยว่าจังสี่เพื่อนเลยว่าซื้อมือกับว่าครับหรอครับมือนี่ถือว่าครับให้หมาชี้พะนะ
ห่วยห่วยแล้วว่าไผล่ะครับคุณหมอ
โอ้จักว่าไผค่ะฉันจะว่าเข้าใจคือกัน
ครับ
ห่วยมาถามฉันที่ไปใส่ละคุณหมอไปคลินิกค่ะฉันเลยว่าจังสี่
ครับ
ไกลไปไหนล่ะครับว่าสั้นสองเสาไฟฟ้านี่แหละค่ะฉันวางสิอุ้ยขันสองเสาไฟฟ้าเป็นพยางเอามาชี้รถหยังมาสั่นซื้อมือกับว่าชี้หรอกค่ะมือนี่ถือว่าชี้หมาครับฉันเลยว่า
โอ้ย
รถไปจอดชิวนะคะโชเฟอร์คือกันเลยถามกันเพียงไหนเนาะผู้โดยสารดอกหนาบ่พนะงวกเบิ้งฉันเลยว่าอุ้ย ขับอยู่เจ้าว่าหมาตัวไหนดอกขี้หรอวะฉัน
เออ
ฉันเงยหน้าขึ้นฉันเลยว่าโอ้ยขี้อยู่นี่เจ้าว่าหมาตัวไหนดอกขับฉันเลยว่า
เอาเอาเดี๋ยวคุณหมอผมขอถามในสันครับ
ถามไหมคะ
อันอยุทธงรถนั้นมีคนโดยสารจะคนครับ
โอ้ยฉันมาครั้งแรกค่ะฉันรถว่ามีบริษัทจะคนมีหมาแต่ฉันผู้เดียว
เอาไว้เฮ้ยหมอเดี๋ยวนี้ครับหมอ
มีหมอแต่ฉันผู้เดียวแม่
เออ
วันนี้รถไปจอดฉันลงนะคะ
ครับ
เพราะฉันก้าวลงเท่านั้นแหละค่ะเดี๋ยวเบิ้งฉันแล้วบอกอุ้ยหมาลงแล้วจะเป็นซวงพะนะ
อืม โอ้โห
ฉันยางก้าวไปฉันเลยว่าอุ้ยชี้รถหมาจะเป็นวิ่นฉันเลยว่า
โอ้ยยังเป็นปากแตกหนี้จากกันเลี้ยวอยู่
บัดยางเขามาในคลินิกเดี๋ยวไปในคลินิกหมานางสืบลืบอยู่วันนี้
เอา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 อย่าเป่าศูนย์เลยครับอันนี้เป็นคนไข่ด้วยครับ
คนไข้ค่ะคุณหมอค่ะ
คนไข่มันจะใส่หมอโลกฉันบอกให้ปิดคลินิกอาทิตย์กว่านั่นน่ะ
สิว่าปีจะไหนคะคุณหมอขาฉันจะจะขาดรายได้ฉันก็เปิดคลินิกสตัวค่ะ
เอาเอาหลอนย่านขาดรายได้แต่ว่าฉันยุ่งยากฉันได้กระถานฉันได้ไปหยัง
ยุ่งยากสักไหนคะคุณหมอขา
โอ้ยฉันอยากกับกะโหลกนายห่างท้องนั่นน่ะ
โอ้
ตายแล้วยังมาพากระหมองรอบที่สามอยู่เนาะเนี่ยในกระเป๋าฉันนี่หวยออนไลน์สามงวดว่าจะได้ส่งอยู่นี่
ห่วย
คุณหมอเป็นอย่างคุณผู้ชมยักเทียคะ
อยากน้ำตัดน้ำใจใส่ยอของนายกะโหลกนายห่างท้องนี่ละ
โอ้
เปิดที่นี่ก็ตี
เปิดเร็วค่ะมือนี้ค่ะคนไข่ซี่หาคนค่ะ
โอ้ยผู้ซอยพยาบาลตาบ่เมื่อนบางติดป้ายฉันเขียนไว้หนน่ะปิดที่นี่ตะวันวาเลนไทน์พุ่นน่ะ
ยังมาคุณหมอขาฉันจะขาดอะไรฉันเลยเปิดคลินิกค่ะ
เฮ้ยเห็นแกได้เนาะบ้างกันน่ะ
ค่ะ
หมอพรทิพย์ไง
มาแลนมาพอมาเมมตาใส่ละหันเนี่ย
เอามาจากบ้านตัวมาหาหมอเดี๋ยวคนป่วยเนาะ
เปิดคลินิกมือไหนมีเจ้าคนไข่บ่มีคนดีน้ำมันน้ำเลี้ยงเขาดอก
เอาคลินิกหมอก็มีคนไข้ฉันวะ
ผู้จักว่าเจ้าของสีไข่สิป่วยแปลว่าส่งลูกส่งหลานไปเรียนหมอไว้
เอา
คันเลี้ยงหมอ
ไปทัวร์
เปิดแล้วที่มีตำรวจทหารหรือ
เบื้องในเพียงเจ็บหัวปวดท้องนั่งตู้สูที่ฉีอยู่หันน่ะ
เอาคุณหมอ
แถมผู้หายตื้มตดเหม็น
เว้ยเอา
เพียงว่านั่งยิ้มอยู่
โอ้ยมันหยิบ
เป็นหน่อยเป็นหลายเจ้าของก็หูจักอยู่ตัว
เอาคุณหมอ
เฮ้ย
จมไปทัวทีมตัวเดียนใช่ไหม
ที่กูฉีดยามาตายกองกันฆ่าชีวิต
เอา ไม่ว่าเต้นเล่าเหรียญเอาคุณหมอครับจะว่าไปทัวร์ปะนั่นตัวครับด้วยจรรยาบรรณของคุณหมอเห็นคนไข่นาสิซื้อ
ฉันรำคาญค่ะฉันรำคาญค่ะ
โ
โรคหน่อยโรคหลายกระเลนมาตายจะมาหาหมอ
เอากลับมาเพิ่งหมอเหรอครับ
เพียงว่าหาซื้อยากินเองกูจะเป็นสั่ง
เว้ย
ว่าสมัยที่เขาวัด
สุดๆกับแมนยูกับหมอเหรอครับ
มือก้อนนี่กับเหยียบน้ำแทงมาหาฉัน
เออเออ
จักมาลองตายฉันยังก็เหยียบน้ำแทงมา
สู้
อุบัติเหตุ
ไม่ฉันบงไห้กับฟ้าฟ้าจังสิป้าไปตายใส่
แล้วยานเป็นบาดพยา
ฉันบ่มีเวลาฉันเลยตัดขาหอยไว้หัน
เอาเอาเอาคุณหมอครับจะได้เหตุเกินก็เหตุเดียวนี้ครับ
ฉันมาสิบงน้ำให้สะก้อนจังสิต่อขาให้ขึ้นค่ะ
โอ้ยมันคือเป็นจังสันเนาะฮะนี่มัก
โลกนั่นโลกนี่รำคาญขึ้นจะตาย
ครับ
มือก้อนนี่กับบ้านสวนมอนมาหาฉันมาออกลูกน้ำฉัน
เออ
แม่ไม่ออกยากยาก
แม่ไม่
ห้องอยู่เบิดมือค่ะ
เออมา
ฉันก็เลยพาทองไห้
ครับ
โกยใส่โกยไตออกมากองไว้ลืมมาลูกออก
ไม่
หนีบติดไว้คือก้าวไปนี่ตายฆ่าท้องแม่แล้วล่ะคือ
โอ้โอ้โอ้ยมาเป็นตาญาติเทนเนาะเป็นหมอเถื่อนที่เป็นหมอแนวใดเนาะบาดนี่มันสิเศร้าบ่ล่ะคนไข่อะมาสร้างวาเถอะ
รำคาญคือที่ตาย
เอา
สารพัดโรคหูหนวกตาบอดกระเลนมาก
ให้คุณหมอครับมื้อนี้พ่อใหญ่หนึ่งตาบอดกับมารักษาคือกันครับ
จักสิรักษาจะแตกอย่างมันบอดเพราะแห้ง
อยากเห็นหุงครับ
งวดก้อนขมิ้นแม่ยิ่ง
เออ
ฉันว่ามีเวลาสิเบิ้งไห้ฉันแล้วบ่วงกี่มาหันสามหน่วย
โอ้ปะโทห่วยห่วยโอ้ยพ่อใหญ่ของมาห่วงชีวิตอินทรีย์เจ้าเถนอบาทนี่เนาะอันคุณหมอผมขอถามคาคาครับเนถอครับอันเป็นเคยรักษาคนไข้จักเทียบ่ล่ะเดี๋ยวนี้
แต่ฉันเปิดคลินิกมานี่รักษาเป็นพันคนแล้วค่ะ
โอ้โธอันเพิ่นเศร้าบ่ล่ะครับ
สายค่าคลินิกฉันแปดร้อยห้าสิบ
เออ
นอกนั้นไปตายบ้านฝังไว้หลังคลินิกจะมาจักศพ
ห่วยเขาผิดแล้วเด้อบาทนี้ขี้
มื่อนี้ฉันบ่รักษาดอกเขากุญแจมาสิใส่มันตายค่าคลินิกอยู่
โอ้ยคุณหมอครับคนไข้เพิ่นมาเพิ่งคุณหมอเหรอเด้ครับแม่นจะได้การรักษาให้เพิ่น
เจ้าก็จะไม่นอนวอนเนาะ
โอ้ยรวย
ไม่ไปญาติคนไข้ตีเด้อเนี่ย
บ่ครับผมมันเห็นใจคนไข้เพิ่นครับเพิ่นอยากหายอยากเศร้าครับ
รักษากับรักษาฉันฝ่าไปส่งหวยออนไลน์
เอาเงินจ้าง
เปล่าคือติตายบอกคนไข้แหลกบักแหลกเขามาหาหมอ
โอ้ยหมอจะได้บ่พิจารณาปานนั้นเนาะนี่มันแม่นหมอ
โอ้ยหมอดาคนกับเบื้องดาแน่
อันคุณหมอ
อาจารย์ผีสวนผีสวน
มันตีเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยห่วยโอ้ยเนาะเป็นหมอแนว
อยู่ข้างหน้าก็บ่บอกกันเนาะ
ค่ะเบิ่งอยู่ค่ะ
บอกคนไข้แหลกบักแหลกเขามาเฝ้าหลายคือหยังเนี่ย
ไว้คุณหมอขาวนวนในขาสุดสิอยู่คลินิกป่านนี้ฉันได้อ่อยไว้พอเองได้ค่ะ
เอาผู้ให้หมูยูมีได้เอาไว้ไว้ยุติ
ได้อ่อยไว้หมดทุกคนค่ะคุณหมอขา
โอ้ยเสียใจเด้อฉันว่ามีอารมณ์อ่อยดอกหมอดอกเอ็นมาโหลดชนะสัน
ค่ะมาตัวแรกเขามาหาหมอค่ะ
ห่วยโอ้ยพยาบาล
คนไข้คนแรกเขามาหาหมอค่ะ
ไปแม่พ่อได้ใครอ่ะ
เอาห่วยคุณพ่อครับอันไปแต่แม่ครับคนไข้เบอร์แรกครับไปหาหมอเร็ว
ใครพ่อได้ใครเด้อล่ะ
เจ้าเป็นหยัง
อึดอัด
โอ้ยอย่าสื่อปานนั้นต่อครับผมเราแตนคุณหมอเพราะแห้งแล้วมันคนไข้ยังสิเป็นอยู่อันเบอร์หนึ่งของเจ้าล่ะครับศัพท์ของคุณหมอภาษาคุณหมอถือว่าเป็นคนไข้เป็นหยังมากอะตามไปเร็วเบอร์หนึ่งเจ้าคัก
เอามันเพียงว่าเอิ้นคนอึดอัดเบอร์หนึ่งเขาหาหมอชนะมันเป็นเอิ้นคนไข้ชนะเฮ้ยเว้ย
ๆห่วย
เฮ็ดใส่ไผละบาท
เฮ็ดใส่หมานี่ละโอ้หมอนี่ละ
เป็นหยังล่ะแน่เป็นน่ะ
เป็นครูไง
โอ้ยว่าได้ถามตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะถามอาการที่เป็นในร่างกายเป็นหยังจะมาหาหมอ
โอ้เป็นอึดอัดบ่เป็นตายอยู่เห็นผู้เห็นคนอยากหักคอเห็นหมออยากตบซ้ายตบขวาอยากเด็ดคือหมัดเนี่ยอยากฮีดมาบีบคือแมงวีน่ะมันแนนหันใจยากอึดอัดมัดมือมัดคืนบ่เป็นตายอยู่